สโนว์จอยกับเมียน้อยทั้ง 3 กาละครั้งหนึ่งเหิงมาแล้ว ยังมีสองผัวเมียที่กำลังคิดกลุ้มใจว่าเป็นหยังเฮ็ดจังไดก็บ่มีลูกจักเทื่อและฝ่ายชายก็คิดในใจว่าเมียของเขานั้นบ่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะสามารถเฮ็ดให้เขามีลูกได้นี่คุณเมียเป็นหยังกุดคือมีลูกยากแต่ว่า
อ้าวเป็นหยังคือมาโทษแม่เป็นน้ำพอเองและบ่มีน้ำยา
แต่ลีลาท่าทางมันก็ดีอยู่เด้
ดีแอะกูนี่เว้นสิดีคือเว้าเลย
กล้าเว้าเนาะได้มื้อแลงอย่าฮ้องขอชีวิตเด้อ
เอ๊ะอันนั้นพอดาวตกดาวตก
ใส่ดาวตกอยู่ไสบ่เคยเห็น
โบราณได้กล่าวไว้คันขอพรต้นดาวตกแล้วมันสิเป็นจริง
โอ้ตี้ผมขอให้ผมได้ลูกชายที่มีหน้าตาที่ดูดีดูหล่อไปไสไปไสก็ให้ฮู้สึกหมาน
และท่าเต้นที่เซ็กซี่
หือเอามาหยังล่ะท่าเต้นเซ็กซี่ปัญญาอ่อนบ่
อ้าวจะบ่จากบ่ลามสุภาษิตที่ว่าท่าเต้นเป็นต่อรูปหล่อเป็นร่องนะ
โอ้มันก็แม่นคือแม่ว่าอยู่เด้
แม่นเชื่อเมียมึงนี่
คันซั่นผมขอท่าเต้น 80% ความหล่อผมขอ
ส่วน
20% พอ
เนี่ย นี่ละใช่
อย่าเว้าหลายอย่าห่างมันถึงเวลาแล้ว
นี่ถึงเวลายังล่ะ
เจ้าฮู้อยู่ดอกอย่าสิเฮ็ดคือหลายแม่
บ่ฮู้เขาเป็นคนใสๆ
innocent แล้วหนึ่งไปมึงบ่รอดดอกมื้อนี้เฮ้อเฮ้อ
อุ้ยอย่าเฮ็ดเฮานะ
มาบก็ ให้บุรึมบาบาบุรึมบาบาและแล้วหนังก็ได้กินเวลาทั้งสองคนสลัมมาหึมอย่างหนักเพื่อหวังว่าพรของเขานั่นจะเป็นจริง
Oh my goodness Oh my goodness
เช้าวันถัดไป บ่น่าเชื่อครับ พรที่เขาขอไว้เป็นจริงเขาได้ลูกชายที่มีท่าเต้น 80% ความหล่ออีก 20% และได้ขนานนามว่าสโนว์จอย
ตัว ตัว
เบิ่งดูครับมันเต้นบ่เซาเลย
ตัว
โอ้ยจะแม่นเป็นตาสร้างหายเฮ้อเฮาสำเร็จแล้วแม่ลูกของเฮาเต้น 80% และความหล่ออีก 20%
แม่ก็รู้สึกดีใจคือกันแต่ตอนนี้แม่รู้สึกบ่ไหวแล้ว
ฮะมึงคือเว้าแบบนี้มึงสิถิ่มกูไปแล้วบ่
แม่ก็เสียใจแต่แม่คงอยู่ได้อีกบ่ดน
กูซอกตาย
อ้าวท่านผัวคือไปไวแท้มึงคิดว่าการตายเป็นการพักผ่อนชั่วคราวและลูกก็ต้องเป็นเด็กกำพร้า
ว่า
ไม่เฮาสิยอมให้ลูกเป็นเด็กกำพร้าบ่ได้เฮาต้องหาผัวใหม่
ผัวของเขาหัวใจวายกระทันหันและนี่คงเป็นผลจากการขอพรเมื่อได้ตามประสงค์แล้วก็ต้องมีสิ่งที่ตอบแทนและนั่นก็คือชีวิตของเขาเองก็น่าสงสารหมองน้อยๆนี่น้อที่ต้องเกิดมาบ่ทันเท่าใดก็ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า
ตัว ตัว ตัว
และเมื่อพ่อตายไปแม่ของสโนว์จอยก็เอาผัวใหม่ทันทีและผัวคนใหม่ของเขาก็คือพ่อมดที่มีความหล่อ 30% ท่าเต้นอีก 90% ยังไม่หมด เขายังมีแหวนวิเศษที่บอกเขาได้ทุกเรื่อง แหวนวิเศษเอ๋ยใครหล่อเลิศที่สุดในปัตตภี เอ้ย มักแวนวิเศษ
เอิ้นหาพ่อมึงบ่
ไผหล่อที่สุดในโลก
แป๊บ search Google ก็ข้าวหนึ่ง อ่ะฮะ
ไผ
มึงอะไรมึงรอ 30%
เอออ๋อดีดีดีอันท่าเต้นได้ล่ะเนี่ยแบบเนี่ย
โอ้จะมันถามสอเถอะเนาะ กับมึงคือเก่านะ
แล้วก็
อีหยังหลายแต่หมักพอหมดกูนอนบ่ทันสวงโอ้ย
เอา
ไปมื้อหน้าจะมาถามกูสินอน
เออมันเว้าบ่เกรงใจความหล่อกูเลยบาดนี้หนังบ่เห็นสิเว้ายากปานนี้ แวนวิเศษขี้เศร้าขี้ข้านตอบคำถามของพ่อมด ตัดภาพมาที่สโนจอย สโนจอยได้กลายเป็นหนุ่มและมีท่าเต้นที่เซ็กซี่ด้วยอัตราเรทที่คูณสองจนสาวๆภายในเมืองต้องฮ้องเป็นเสียงเดียวกันว่า
อุ้ยเกินไปไหม เกินปุยมุย
สาวๆทุกคนเว้าด้วยน้ำเสียงที่อยากจะกลืนกินจอยโดยตัวเป็นๆ
นี่ลูกจอยมากินข้าวนำกันนี่มาแม่เฮ็ดหมกคั่วกับตำบักหุ่งและพิเศษมีขี้กระเดือนตากแดดที่ลูกมากอีกด้วย
เอาเลยครับแม่ มื้อนี้จอยมีนัดกับสาวมื้อใหม่ค่อยมากินนำกันเด้อ
มือ
เอาย่อเล็กน้อย ย่อเล็กน้อย
มันเฮ็ดอีหยังของมัน
โอ้มาลูกชายมันก็รอจะเนาะ นับมือก็นับหมานขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยหน่อยจะเป็นมันใส่เด้
ตึ มๆตองตองตองกังกังแกงแกงแกง
นี่บางนี่มันแห้งใหญ่แล้วมันแห้งหล่อเว้ยมันบ่ได้แล้วเด้เดียวดิสิมีคนหล่อกว่ากูบ่ได้พ่อมดรู้สึกมั่นใส่กับความหล่อของสโนจอยและสงสัยว่าตอนนี้ไผเป็นอันดับหนึ่งกันแท้เขาจึงบ่รอช้าเขาไปถามแวนวิเศษทันทีแวนวิเศษเอ๋ยใครหล่อเลิศในปัตตภี
เอาอีกแล้วเนาะเมื่อยกูอีกแล้วนี่ มึงคือเก่าพอหมด
อ่าฮะนี่จะไม่มีใครหล่อเท่าข้าเลยเหรอ
ท่านหล่อที่สุดในอดีต
หา
แต่ตอนนี้คนที่หล่อที่สุดคือสโนจอยเขามีความหล่อที่ 70% ยังทันในเมิดได้ฮะเขายังมีท่าเต้นที่เซ็กซี่
โอ้ไม่
100% ซึ่งนั่นมันหลายกว่ามึง
จังแม่นมึงตอบย้ำกูเนาะ
หาความจริงบ่ได้ติล่ะ
อย่าสิเว้าเป็นหลายกระป้อมกาเอ้ย ครับว่าจะได้ครับมึงออกไปเอาหัวใจสโนจอยมาเดี๋ยวนี้ได้เลยครับงานถนัด พอหมดทนบ่ไหวจึงสั่งกระป๋อมกาออกไปฆ่าจอยกระป้อมกาแอบซุ่มจอยในขณะที่จอยกำลังซ้อมเต้น
ออกมาเต้นไว้ ออกมาเต้นไว้ เหยียดดากแห้งแห้งไปเลย
และด้วยท่าเต้นที่เซ็กซี่ของจอยจึงเฮ็ดให้กระป๋อมกาหวั่นไหว เต้นรอขนาดนี้จะขาลงจะได้เนาะ บางลีลากันโยกแอวติล่ะ ไม่เฮาบ่ขาดเด็ดขาด
เกิดมารอนี่มันท้อใจอีหลีน้อ
เอ้ยสโนจอย
ฮะแม่นไผมาลี้หม้องนั่น
หนีไปถ้าเจ้าบ่อยากตายและอย่ากลับมาอีก
เป็นหยังล่ะ
พ่อมดสั่งให้กูมาฆ่ามึง
เอาแล้วผมเฮ็ดอิหยังผิดล่ะ
คุณหล่อและเซ็กซี่เกินไป
ลำบากเนาะเกิดมารอนี่ เอาขอบคุณหลายๆเด้อที่บอกผม
จากตัวเอง กระป้อมกาตัดสินใจปล่อยจอยไปแล้วเอาหัวใจขี้คันขากไปให้พ่อมดแทน นี่ครับท่านผมจัดการมาแล้วครับ ได้ใจอีหลีดีมากดีมากแรกสิจัดขี้กระป้อมย่างให้สุดใหญ่มีรสหยังเนี่ยครับรสเนยนมมีรสเนยเซล่าและก็รสเนยถั่วผมขอรสดีนะครับมันจึงสิแซ่บสินัวได้เหมือนถ้าสดชื่นและในที่สุดมักสโนจอยมันก็ตายและจากนี้ข้าก็จะเป็นที่หนึ่ง
มาก มี ได้
ในไตล่าฮือ พอหมดดีใจที่กระป้อมกานำหัวใจของสโนจอยมาให้เขาได้ ตัดภาพมาที่สโนจอย สโนจอยได้เดินทางเขาในป่าลึกและบ่ดนเขาก็ได้พบกับกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่ในป่าเขาและสภาพกระท่อมนั่นก็เก่าโทรมเบิ่งแล้วก็บ่น่าจะมีคนอยู่
แม่นไผมาเฮ็ดเฮือนอยู่กลางป่าแบบนี้น้อมีใครอยู่ข้างในบ่มีบ่น้อ เบิ่งแล้วก็คือสิบ่มีคนอยู่เออว่ะดีแล้วเฮาสิอาศัยอยู่นี่เลย
และเมื่อเฮือนหลังนี้บ่มีคนอยู่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของจอยที่จอยจะได้พักอาศัย
ข้าวของอีหยังก็คือเมียนไว้ดีอยู่แต่ก็แปลกที่บ่มีคนเอ๊ะหรือว่าเฮาสิคิดไปเอง
เอ๊ะ
และเมื่อจอยกำลังยืนงงก็มีคนเอาไม้มาพาดที่หัวจอยจนจอยสลบไป
ในที่สุดมื้อนี้ก็มาถึง มื้อที่เฮาสามคนสิได้ผัวเฮาตื่นเต้นจนขาลอย คนอีหยังทั้งหล่อทั้งเซ็กซี่ในแนวพันธุ์ดีแล้วเด้ ดูที่ตูดเขาสิ
และเมื่อจอยสลบไปสามเอื้อยน้องก็จับจอยทำผัวทันที เช้าวันถัดไป จอยก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความมึนงงอยู่ในด้องสาวๆที่อยู่อ้อมตัวเขา
เนี่ย
พอมาอยู่นี่ได้จังไดเนี่ยฮะ โอ้ไม่นี่บุคคลเฮ็ดหยังกับสโนจอยเนี่ย
อ๋อมักลาบ่ต้องเสียใจ
สโนจอยเสียตัวแล้วจอยบ่น่ามาเจอเรื่องแบบนี้เลยนี่บุคคลเฮ็ดลงไปได้แนวใดเนี่ย
บ่ต้องเสียใจดอกจะได้ก็เป็นผัวเมียกันแล้ว
สโนจอยบ่ได้ใจง่ายปานนั้น
ก็ย้อนมันยากนี่แหละจึงคุบเอา
จอยได้เมียทั้ง3คนในวันเดียวแต่สโนจอยก็บ่ได้ดีใจเลยเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่คนรูปหล่อคือจอยเสียพรหมจรรย์ให้กับสาวๆทั้ง3คนเบิ่งแล้วก็เป็นตาอีตนเนาะครับเนาะ ตัดภาพมาที่พ่อมดโอ้ไม่นะเมียสุดที่รักลูกของเฮาได้ตายแล้ว
อีหยังคือว่าจักซั่นสโนจอยเป็นอีหยังโอ้ไม่นะหัวใจแม่สิเป็นวิน
พ่อได้ย่างไปที่สวนหลังบ้านพ่อได้เจอฮอยเลือดและหัวใจของสโนจอยคาดว่านั่นคงเป็นผลงานของหมาป่า
โอ้ไม่
ในที่สุดบ้านหลังนี้ก็เป็นของข้าคนเดียว พ่อมดได้แต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อให้แม่สโนจอยตรอมใจตายเพื่อหวังจะยึดครองสมบัติไว้เพียงคนเดียวกระจกวิเศษเอ๋ยใครหล่อเลิศในปัตตภี
สโนจอย
เป็นหยังมันคือบ่เบิ่ง Google
เสิร์ชเบิ่งละว่านนี่
มันเป็นไปบ่ได้มักสโนจอยมันตายไปแล้ว
มันยังบ่ตาย คนใส่ของมึงเอาหัวใจกินคากให้มึง
โอ้มันกล้าดีจะได้วะมันบ่ได้และแบบนี้ต้องลงมือเองจังซี่มันต้องเจอท่าไม่ตาย มันอยู่ไส
อยู่ในกระท่อมหลังหนึ่งกับเมียสามคน
กูสิเมียนมันบักคักๆละเบิง
อย่าสิดีแต่คุย
พ่อมดอยากหายที่ได้ฮู้ความจริงว่าสโนจอยบ่ทันตายและเขาได้วางแผนปิดชีพจอยด้วยตัวเอง
ถ้าอยู่เฮือนนึกผัวเดี๋ยวเมียสิออกไปหาแนวกินก่อน
จำเมียกับไม่ไหวเด้อผัวคิดฮอด
เมื่อวานนี่ทำส่งเสียใจบาดมื้อนี้ก็เฮ็ดไปตาหักตาแพงแต่เนาะ
แม่ก็ให้จอยทำส่งแน่ล่ะเนาะ
เมื่อวานนี้จะเต้นได้เซ็กซี่มาก
อย่าสิเว้าหลายเถอะจอยอ้ายเขา
ไปก่อนเด้อฝนสิตกแล้ว
จะเมียทั้งสามเดินทางปลอดภัยเด้อ
และเมื่อเมียทั้งสามของจอยหนีไปพ่อมดก็มุ่งตรงมาที่บ้านของจอยทันทีโดยการแปลงกายเป็นคนเฒ่าและขายแอปเปิลอาบยากันยุงเพื่อหวังปิดชีพสโนจอย มีคนอยู่บ่นอฮัลโหล โอ้ยพ่อเฒ่าหูสึกปวดหลัง
อ้อจะได้ครับพ่อเฒ่ามีหยังให้ซอยบ่
พ่อเฒ่ามีผลไม้เพื่อสุขภาพหลานชายซื้อช่วยพ่อเฒ่าแน่พ่อเฒ่าเก็บสดๆจากสวนเลยเด้นี่กินเข้าไปแล้วสุขภาพสิแข็งแรง
มันแข็งแห้งแท้บ่วะ โอ้เบิ่งแล้วก็เป็นตาอีตนเด้ แต่จอยบ่มีเงินเลย
บ่มีเงินบ่เป็นหยังเอาข้าวสารอาหารแห้งก็ได้
อ๋อมีแต่อ้อมเขียดใส่ใบหนังเลิศพ่อเฒ่าสิเอาบ่ครับ
โอ้ของโปรดประโยชน์เยอะ
คันสิเอาละถาข้าวเดียวเด้อมันยังพดอยู่ถามันสุก
ระหว่างถากระซิมแอปเปิลของพ่อเฒ่าก่อนเนาะ
โอ้
อร่อยเด้ล่ะแม่มักลาอ้ามแม่
เอาลองกินก็ได้ มันคือรู้สึกขิวๆว่ะ อ้าวพอหมดมาได้จังไดล่ะ
ในที่สุดมันก็ต้องตายมักสโนจอย
มึงเอาอหยังให้กูกินเนี่ยมันคือเป็นขิวๆว่ะ
แอปเปิลอาบยากันยุง
โอ้เชี่ย ตาย
สมน้ำหน้า ในที่สุด กู ก็หล่อและเซ็กซี่ที่สุดในโลกคืออาเซียบอะ อาแจ๋วโสด คนเอียคือมาเทอาหายเถอะเนาะ จอยได้หลงคารมของพ่อมดจึงเฮ็ดให้เขาตายโดยที่บ่ทันตั้งโตเมื่อเมียทั้งสามคนกลับมาพวกเขาทั้งสามก็เสียมกเสียใจที่เห็นจอยตาย
โอ้ไม่นะผัว เจ้าคือบ่หายใจ เอ้านั่นแอปเปิล จอยน่าจะกินแอปเปิลที่มีหนอนเข้าไป และหนอนนั่นก็จ่อใส่เขา
จอยก็เลยตาย
โอ้ไม่ผัวกู คอยคิดฮอดท่าเต้นของจอย ใช่แล้วเอามาเต้นไว้อาลัยจอยเถอะ
และทั้งสามคนก็คิดถึงความเป็นเอกลักษณ์ของจอยและเต้นไว้อาลัยให้แก่จอย และเมื่อจอยได้ยินเสียงของดนตรีก็เฮ็ดให้ใจของจอยกระชุ่มกระชวยและนั่นมันจึงเฮ็ดให้แอปเปิลที่คาอยู่ในคอของเขาหลุดออกมาและบ่ดนจอยก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับท่าเต้นอันเซ็กซี่ เมียทั้งสามคนยืนงงอยู่ในดงหญ้า
โอ้นั่นจอยยังบ่ตาย โอ้ my goodness พระเจ้าคงช่วยจอยไว้แล้ว
ฮะนี่เฮายังบ่ตายพ่อมดเอาแอปเปิลอาบยากันยุงมาให้จอยกิน
ตาย ฮะ ไปละคิดว่าแม่นหนอนมาจ่อใส่เจ้าบาดได้แท้ว่ายากันยุงแล้วผัวสิเฮ็ดแนวใดต่อไป
กูสิฆ่ามันบ่ซั่นมักพ่อมดมันบ่ปล่อยจอยไว้แน่ๆ
แล้วผัวสิไปแนวใดมันอันตรายเด้
โอ้บ่คิดย้านเลย
เอานี่ผัวปืนแก๊ป
ปาดมันบ่ย้านปืนลั่นบ่น้อ
เคยลั่นแหละแต่บ่ตาย
คันสั้นก็เอาไว้พาดหัวมัน เมียทั้งสามคนถ่าอยู่เฮือนเด้อบ่ต้องตามไป
จ้าผัว
จ้า
จ้าผัว
จอยได้ตัดสินใจเดินทางไปฆ่าพ่อมดเพราะนั่นคือทางเดียวที่จะเฮ็ดให้เขาอยู่ได้ แวนวิเศษเอ๋ยใครหล่อเลิศในปัตตาลุง
ปั๊บถามชิลีก่อน ชิลีเอ๋ยไผรอเลิศในปัตตภีรอเลิศอ่ะ ซาโนจอยรอเลิศที่สุดงินชัดบ่
เป็นไปได้แนวใดกูขามันกับมือถามชิลีไหม
แม่นคืออ้ายเพิ่นว่าอยู่บ่ชิลี บ่ก็ยังว่าบ่ มันยังบ่ตายมันยังบ่ตาย
แบบนี้ต้องเจอทางไม่ใต้หอบสอง
บ่หมดสิเฮ็ดแนวใดล่ะ
เรื่องของกู
อ้าวว่ากูเสือกแล้วนึงเทื่อหน้ามึงอย่าถามกูเด้อ
มึงสิเอาจะได้วะหือ ตายซะ
หยุดขยับพ่อมดถ้ากูบ่อยากตาย
หือ มาจะได้ล่ะลูกบุญธรรม
บ่ต้องมาเว้าแม่กูอยู่ไส
จัก
กูถามบ่ได้ยินบ่มาหูแตก
บ่ฮู้ครับบ่ฮู้
มึงอยากตายซะบ่
มันตายแล้ว
ฮะ มึงเฮ็ดหยังแม่กู
มันตายเองลูกจอย
นี่มึงฆ่ากูบ่ได้จนฆ่าแม่กูบ่
แม่นเดี๋ยวถามมันได้ลูกอีกเดี๋ยวลูกมันก็รอกูอีก
นี่พวกเฮาตามจอยไปกันดีกว่าแม่นแล้วปล่อยจอยไปคนเดียวมันอันตราย หันเต้พาไปกันเลย
เมียทั้งสามคนบ่นิ่งนอนใจที่จะปล่อยจอยออกไปคนเดียวพวกเขาทั้งสามคนเลยต้องตามไปช่วย
มึงเฮ็ดแบบนี้ได้แนวใดตายซะ
อย่าเด้อ จอยคิดว่าจะฆ่าพ่อมดแต่ก็ฆ่าบ่ลงพอจอยคิดเห็นตอนที่พ่อมดเลี้ยงเขามาถึงสิบ่แม่นพ่อแท้ๆแต่ก็เป็นคนมีพระคุณแต่กลับกันพ่อมดบ่ได้สนเลยเขาสิเอารอที่หนึ่งอย่างเดียวมักลูกแน่ละคุณมึงสิฆ่าพ่อแม่นบ่มึงตาย
เอ๊ะ อย่าเด้ออย่าเด้อ
มึงวีมาพองบ่ ตาย
แม่นแต่เว้ย
ในที่สุดพ่อมดก็ได้ตาย
เจ็บหม่องใดบ่ล่ะ ให้เมียซอยบ่ เป็นตาอีตนผัวกู
สโนว์จอยรู้สึกเจ็บกล้ามก้นหน่อยนึง
มื้อแลงทาเบตาดินเดี๋ยวก็เซา
และในที่สุดสโนว์จอยกับเมียน้อยทั้ง 3 พวกเขาทั้ง 4 คนก็อยู่อย่างมีความสุขตลอดกาล